ออมเงิน EP แปด มาแล้วค่ะ กว่าจะมาลงคลิปได้เนี่ย คือคิดอยู่นานเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่ามีทุกคนรอเยอะมากๆเลย ไม่อยากให้ทุกคนรอนานค่ะ เราก็เลยรวบรวมเงินของทุกๆวันเนี่ย เอามาออมให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เนี่ยก็เก็บมาหลายอาทิตย์มากเลยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าแก้ข่าวไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าแบงค์ร้อยไม่เกี่ยวค่ะ แบงค์ร้อยเนี่ยเป็นของคุณแม่นะคะ คุณแม่ฝากเอามาเก็บไว้ค่ะ ส่วนเงินจริงๆของเราก็คือ นี่เลยที่กำลังเอาออกเลยค่ะ ไม่ได้จับสมุดออมแบบนี้มานานมากๆเลย คิดถึงบรรยากาศการจับสมุดออม การเก็บแบบนี้มากๆเลยค่ะ อันนี้เนี่ยเราก็คือพยายามรวบรวมมาเก็บหลายๆวันให้ทุกคนดูนะคะ พอปิดเทอมแล้วเนี่ยเงินน้อยมากๆจริงๆค่ะ บางอาทิตย์ก็แทบจะไม่มีเลย อันนี้เราก็เก็บมานานแล้วนะคะ ก็เลยได้เวลาลงคลิปแล้วค่ะ สมุดเล่มนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นเงินเก็บของตัวเองนะคะ สามารถที่จะเอาออกไปใช้ได้ค่ะ ก็เลยอยากจะเอามาเก็บไว้ให้ตัวเอง เพราะว่าพอย้ายจากสมุดเล่มนี้ไปเล่มอื่นเนี่ยเล่มนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ค่ะ ก็เลยเอามาเก็บอันนี้ดีกว่า เรามีน้อยนะคะ แต่เราก็จะพยายามออมทุกวันเลย แต่ถ้าวันไหนไม่มีจริงๆเนี่ย เราก็จะรวบรวมของหลายๆวันมาเก็บไว้อยู่ดีค่ะ มีน้อยแต่ก็ออมนะ พอสะสมไปเรื่อยๆ มันก็เป็นเงินที่เยอะเลยนะคะ สู้ๆนะคะทุกคนค่อยๆเก็บค่อยๆออมไปด้วยกันค่ะ อยากจะขอบคุณทุกคนในช่วงที่รอคลิปกันมากๆเลยนะคะ เนื่องจากปิดเทอมแล้วเนี่ยไม่มีเงินมาออมจริงๆค่ะ ถ้ามาทำคลิปได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูเรื่อยๆเลยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานะทางบ้านของเราก็คือแอบแบบลำบากขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ อะไรประหยัดได้เราก็อยากจะประหยัด บางทีเงินพวกนี้เนี่ยถึงจะไม่ได้ใช้ตามเป้าหมาย แต่ก็ยังพอมีเงินฉุกเฉินไว้จ่ายค่ะ พอเราลำบากเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปหยิบยืมเงินใครเลยนะคะ ขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ
เทียบกับต้นทุนที่มี ได้ส่ำนี้ก็ดีใจหลาย ถึงบ่ได้มั่งมีคือไผ อยู่แบบง่ายๆบ่ได้ทุกข์เข็ญ มีเท่าที่ใช้ ใช้เท่าที่มี พอดีให้เป็น และความสุขสิปรากฏให้เห็น ชีวิตบ่จำเป็น ต้องดีที่สุดก็ได้ บ่ได้รวยบ่ได้หรูแต่บ่กู้ไผ ถึงบ่มีเงินหลายก็สบายดี บ่ได้มีรถเก๋งแพงๆขี่
มันใช้เวลาและความสม่ำเสมอจริง ๆ กว่าจะทำอะไรให้สำเร็จได้ เรามักเห็นปลายทาง แต่เราไม่ค่อยเห็นความสม่ำเสมอระหว่างวันที่คนเหล่านี้ทำนะครับ แล้วเราก็จะตั้งข้อบางทีเราก็ไปตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าทำไมเพื่อนเราโชคดีจังทำไมเราถึงโชคร้ายจังบางทีเราอาจจะไม่ได้โชคร้ายหรอก เราแค่ไม่สม่ำเสมอเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นยังขอตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตามนะครับ คุณต้องให้เวลากับมัน คุณต้องอดทนให้ได้ อดทนทำซ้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 ำเพราะ progress ระหว่างวันที่หนึ่งกับวันที่สองไม่ค่อยเห็นนะฮะสองกับสามก็ไม่ค่อยเห็น มันจะเห็น สามสิบ วันผ่านไป หกสิบ วันผ่านไป เก้าสิบ วันผ่านไป แต่เชื่อไหมคนส่วนใหญ่อะผ่าน ยี่สิบ วันแรกก็ไม่ทำละ
เวลาเราเก็บเงินเนี่ยผมบอกอย่างนี้นะฮะ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสก็คือเงินเก็บของคุณใช่ไหมฮะอย่าไปโฟกัสที่เงินเดือนของคุณ ทำไมผมพูดประโยคนี้ก่อนเพราะหลายๆครั้งผมเจอคำถามนี้ ผมจะเจอคนที่ชอบคิดไปก่อนว่าเงินเราน้อยกว่าจะเก็บได้คงนานช่างหัวมันนะฮะเรามีหน้าที่ตั้งโจทย์ของเรา นะคำถามคือคุณเก็บได้เท่าไหร่ล่ะฮะ นะฮะคุณจะทำงานในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัดผมไม่รู้เพราะว่าต่อให้คุณทำงานกรุงเทพ คุณก็จะเจอ
ใจมันคงน่ารักกว่าใครอะคุณรู้ไหม เธอยิ้มให้ใครทุกคนคงลงไม่ไหว ดาราช่องไหนก็ส